วีระคาร์เซอร์วิสครับ ฟอร์ด โฟกัสนะครับ Power Shift Dual Clutch ลงมาแล้วนะครับ
ปัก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 
Power Shift
ใจเย็นใจเย็น
ติดอะไรไหม
อาการวิ่งไม่ได้นะฮะวิ่งไม่ได้ ไม่สื่อสารนะครับสมองเกียร์เดี้ยงไปแล้วเดี๋ยวดูชุดคลัตช์ชุดก้ามปูนะครับมีติดด้วยนะครับ เดี๋ยวดูให้นะครับวีระคาร์เซอร์วิสฟอร์ด โฟกัสคันนี้จะเป็น Power Shift Dual Clutch นะครับน้ำเข้ามากมายเห็นไหม
ระวังมันไหลช่วงเกียร์
ก้ามปูติดขัดนะสมองเกียร์ติด นะครับเกิดอาการ error นะครับหรือ error ที่ TCM นะครับเพราะว่าติดขัดไปหมดนะโดนน้ำเข้าโดนสนิมกินนะครับ ก้ามปูไม่ขยับมอเตอร์หมุนไม่ได้บางครั้ง มีความเสียหายเกิดขึ้นกับ TCM ได้เหมือนกันนะครับเนื่องจากกลไกค้างนะครับ กลไกค้างจัดเลยคันนี้ นะครับ น้ำเข้าเนี่ยร่องรอยสนิม นะ น้ำเข้าก้ามปูไหนดูหน้า ไฟวิวหน่อยที่หน้าคลัตช์เป็นไง เนี่ยน้ำเข้า
ชวนไหล
น้ำนี่ เข้าไปได้นะรุ่นนี้ ไม่มีระบบกันน้ำใช่ไหมคราบน้ำคราบสนิมน้ำเพียบเลย นะครับน่าจะติดตายหมดแล้ว ก็เดี๋ยวจัดการดูแลให้นะทั้งชุดคลัตช์ทั้งก้ามปู นะครับ ชุดคลัตช์ก้ามปู อันนี้ก็ ไม่ต้องไปไหนนะเอากระดาษมาปูวางไว้ไม่รู้
แบงเอากระดาษมาปู
แถวนี้ก็นะนี่มันโดนฝน เดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวก่อน วีระคาร์เซอร์วิสโทรศัพท์ 0809314252 ครับ ฟอร์ดเฟียต้าและฟอร์ดโฟกัสนะครับ Power Shift Dual Clutch นะครับ หรือจะเป็น Dual Clutch เปียกนะครับ โฟกัสดีเซลนะครับอภิมหาอมตะ นะครับ อันนี้โชคดีนะเป็นคลัตช์แห้งนะครับ Dual Clutch แห้ง นะครับค่าใช้จ่ายก็ไม่เท่าไหร่นะครับพอประมาณนะครับวีระคาร์เซอร์วิส ฮุนได H1 รอคิวแล้วนะครับ ฮุนได H1 รอคิวแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมี โฟล์คคาราเวลที่6นะครับ ยกมาจากพัทยาอีกคันหนึ่งนะครับ เกียร์7 speed เป็นเรื่องแล้วนะครับ ลูกค้าไปเข้าศูนย์มานะศูนย์ตีราคาตีอาการซ่อมนะครับไม่ไหวเดี๋ยวรอก่อน ศูนย์ สู้ศูนย์ไม่ไหวนะลูกค้าอันนี้กำลังยกมาจากพัทยาอีกแล้วนะฮะโฟล์คคาราเวล T6 นะฮะ T6 นะครับ กำลังมา